พาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดราชบุรีกันบ้างนะครับวันนี้ต้องชื่นชมกันหน่อยเพราะเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมในช่วงประมาณเกือบเกือบบ่ายสองนะครับ
ครับ ครับ
นางสาวเจนิสาจิรเวชอายุ สามสิบห้า ปีขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ร้านทองนะครับทำทีว่าจะซื้อทองเนี่ยคุณเจรเดชพอได้จังหวะเท่านั้นนะฮะก็ใช้พริกป่นเนี่ยนะครับใส่เข้าไปที่หน้าของคุณนภศรธนาคูณกิติอายุหกสิบเอ็ดอายุหกสิบเอ็ดปีนะฮะเป็นเจ้าของร้านทองสุกัญญาหวังว่าที่จะเอาทองน้ำน้ำหนักสิบบาทรวมทั้งหมดในห้าเส้นด้วยกันนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดนะฮะไปถูกดาบตำรวจหญิงฐานิตาเปรมจิตผบหมู่ปสภโพธารามจับได้แต่ว่า
ครับ ครับ
ดาบตำรวจหญิงฐานิตาเนี่ยไปธุระนะคุณจิรเดช
พอดีบังเอิญเลยนะฮะ
จะบังเอิญจังหวะพอดีไม่น่าเชื่อนะปกติแล้วเนี่ยถ้าคนที่ไปธุระ
ครับ เออ ครับ
นะฮะพอไปเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ถ้าไม่มีเขาเรียกอะไรจิตวิญญาณของความเป็นตำรวจนะ
จิตวิญญาณ เขาจะหลบแล้ว
ก็จะหลบหรือว่าจะปล่อยไปเลยนะครับแต่วันนี้จับได้แต่ว่าที่น่าชื่นชมนะครับวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วประชุมทางไกลผ่านระบบ
อา ครับ
video conference กับผู้บังคับการจังหวัดราชบุรีนะฮะกล่าวชื่นชมดาบตำรวจหญิงฐานิตานะครับเอาเราไปพูดคุยกับดาบตำรวจนะครับสวัสดีครับดาบตำรวจฐานิตาครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เสียงใสเลยนะครับ วันนี้รู้สึกยังไงฮะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชื่นชมผลงานเลยนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับใน
ดาบครับ ในช่วง อ่า เวลาเมื่อวานนี้ครับ ช่วงเกิดเหตุเนี่ย เป็นยังไงมายังไงครับ ถึงสามารถจับคนร้ายเอาไว้ได้ครับ
พอดีพอดีไป ไปจ่ายค่างวดรถนะที่ธนาคารที่ฝั่งตรงข้ามกับกับร้านเลยอะค่ะ
ครับ
ครับ
มันมันมันแค่ห้าเมตรเองอะค่ะ
ครับ
ฮ่าฮะ
มีถนนขั้นอย่างเดียว เราแล้วพอดีคิวมันคิวมัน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 เยอะ
ครับ
ก็ยืนรอเราพอดี อยู่หลายคิวก็ยืนอยู่ตรงหน้าประตูแบงก์พอดีหน้าประตูธนาคาร
ครับ
ก็ก็มองมองออกไปข้างนอกร้านด้วยแล้วแล้วก็มองมองมองได้ทั้งในธนาคารแล้วก็ออกข้างนอกร้านด้วย
ครับ
แล้วก็พอดีพอพอมีเหตุร้องให้ช่วยก็วิ่งออกไปเลย
อ้าว
ไม่ได้คิดอ่าไปถึงก็ ถึงตัวคนร้ายเลย
อ
อ้าวเหรอือ๋อตอนตอนนั้นก็คือพอพอเจ้าของร้านร้องขอความช่วยเหลือปุ๊บวิ่งไปเลย
ม
ใช่ค่ะ
เอาแล้วไปเจอไปเจอคนคนคนร้ายได้ไงฮะนางสาวเจนิสานี่
ก็พอดี ร้องพอเขาร้องให้ช่วยก็ออกไปก็ถึงตัวเลยเขากำลังสตาร์ทรถหนีแล้วไงฮะ
อ๋อ
อืม
ผู้บัญชาการผู้
สตาร์ทเขาว่าเขาไม่ได้หันหันหัวรถเข้าร้านด้วยนะเขาหันหันหัวรถอะออกนอกร้านแล้วค่ะ
เอาแล้วแล้วระดับทำไงฮะ
ก็ล็อกล็อกคอเลยค่ะตีเข่าไปทีนึงเพราะเขา
โอ้โ
โอ้โห
ดิ้นที่จะหนีเลยค่ะ
ฮ ครับ
เหรอตีเข่าด้านไหนฮะล็อกคอด้านหน้าหรือด้านหลังครับ
<chuckles>
ด้านข้างสิคะเขา ด้านด้านเนี่ยด้านเออเพราะเราเข้าไปแล้วก็
อ๋อ ครับ คนร้ายกำลังเอ่อกำลังนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์
กำลังสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทรถคล่อมรถแล้วอะค่ะ
ครับ อ่าฮะ ดาบล็อกคอเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็ช่วยกันดับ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 
แล้วเราทำไงต่อฮะ
กุญแจ
ปิดสวิตช์รถแล้วก็ดึงกุญแจออกค่ะ
ครับ อ๋อนะฮะแต่
อ๋อแล้วตอนนั้นตอนนั้นเขาไม่สู้ไม่ต่อสู้เหรอครับ
เขาดิ้นดิ้นดิ้นค่ะมีแล้วก็มีแม่ค้าคนมาช่วยด้วยค่ะ
อ๋อ
อืม
มีแม่ค้าแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
ครับ
ก็ก็อยู่หน้าหน้าแบงค์เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็วิ่งมาช่วยล็อกอีกคนนึง
อืมตีเข่าไปดอกเดียวแล้วฮะ
เขาดิ้น คะ
ตีตีเข่าไปครั้งเดียวเอง
นี่เขาไม่ยอม
ครับ
ครับ
ผู้ต้องหานี่ตัวใหญ่ไหมครับดาบ
ตัวอวบอ้วนค่ะตัวอวบ
อ๋อ แล้วช่วงจังหวะเวลาที่เราเข้าไปจับเขาเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยคิดไหมครับถ้าเกิดว่าเขามีมีดหรือมีอาวุธเราจะทำยังไง
ณวินาทีนั้นจริงๆไม่ได้คิดเลย
ครับ
อืม
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่ามีมีดล่ะดาบจะสู้เขาไหวไหม
ณวินาทีนั้นไม่ได้คิดเลยนะว่าเขาจะมีอาวุธหรือเปล่าจริงๆนะ
ครับ
ครับดาดาบครับ
เจ้านายก็ยังว่าอยู่นะเนี่ยถ้าเข้าไปแบบนี้นะเราก็อันตรายนะ
ครับ
ครับ
ผู้บังคับบัญชาก็ว่าอยู่อ่ะ
อืม
อ๋อวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าดาบใช้ยุทธวิธีที่ได้รับการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีเนี่ยจับคนร้ายได้นอกจากตีเข่าแล้วยังมีอะไรอีกฮะ
ล็อกคอไหมฮะ
ก็ประชิดตัวเบียดบีบ จับล็อกล็อกไว้ให้แน่นๆนะคะก็ไม่ให้หลุดนะคะ
ครับ
อ๋อครับยุทธวิธีในการที่จะจับคนร้ายเนี่ยที่ที่เรียนมาเนี่ยมีมีมีวิธีอะไรบ้างครับดาบครับ
พอดีพอดีดาบเนี่ยเป็นเป็นครูฝึกตชดที่ค่ายค่ายพระรามหกเก่านะคะ
อ๋
โอ้โห
อดีตนะคะ
อ ครับ
ครับ
เป็นครูฝึกอยู่ที่นั่นด้วยค่ะก็มันก็
อืม
ก็ก็ติดตัวมาจากนั้นนะคะ
อ
ครับ
ื
ก็ก็ถือว่าคนร้ายนี่โชคร้ายจริงๆนะฮะไปเจอดาบซึ่งเป็นอดีตครูฝึกของตชดด้วยนะ
ม
ใช่ค่ะ
ไปถึงเนี่ยพอไปถึงคนร้ายปุ๊บล็อกคอเสร็จประเคนเข่าไปหนึ่งดอกเลย
อ่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหนะฮะ
อ๋อถ้าถ้าสมมุติว่าไม่มีแม่ค้ามาช่วยอะฮะดาบครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
จะ ถ้าถ้าสมมุติว่าไม่มีแม่ค้ามาช่วยในยดาบเอาอยู่ไหมฮะ
ไม่แน่ใจนะคะแต่ตอนนั้นอ่ะคนคนช่วยกันมากเลยแต่ก็ไม่มีใครประชิดตัวเลยอ่ะเหมือน
อ๋อ ครับครับ
มีมีอ่ะมีแม่ค้ากับเราเนี่ยสองสองคนเนี่ย
อืมอืมครับ
ครับ
ถ้าไม่ถ้าคนเดียวไม่แน่ไม่อยู่นะ
ครับ
อืม
แต่ไม่มีไม่มีปัญหาถ้าเขาวิ่งอ่ะ คนช่วงนั้นเยอะพักเที่ยงไงฮะ
อื
อืม
แล้วสิ้นเดือนอ่ะพักเที่ยงสิ้นเดือนอ่ะ
ม ครับครับอันนี้ต้องต้องชื่นชมกันเลยนะถือว่าเป็นตำรวจมืออาชีพเลยนะครับไปทำธุระเสร็จเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้วิ่งเข้าไปใส่เลย
อืม
ค่ะ
นะฮะ
วิ่งไปไม่ไม่รู้ว่าออกเปิดประตูไปท่าไหนไปถึงตัวคนร้ายยังนึกไม่ออกเลยไป ไปถึง ยังไงผมมานึกย้อนหลัง
อืม ครับ
ครับ
โอ้กลับมากลับมานั่งนึกอีก แล้ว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 ถ้าตอนตอนที่กลับมากลับมาย้อนคิดแล้วเนี่ยมันมันรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองเราเรารีบร้อนเกินไปหรือว่าใจร้อนเกินไปไหมฮะ
โอ้โห ไม่ค่ะ
อ่า
ไม่ได้คิดว่า เร็วเร็วที่สุดดีคิดว่าดีกว่า
อ๋อแต่อย่างน้อยๆก็ต้องจับให้ได้
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้วิญญาณตำรวจเลยนะฮะดาบครับ <laughs> นะเอาละขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาละ ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณจิรเดชอันนี้เป็นเป็นตำรวจมืออาชีพอย่างแท้จริงจริงๆนะฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอก
ครับ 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 ครับ
เรียกว่ากล่าวชื่นชมเลย
ครับ
นะพอไปธุระไปจ่ายเงิน
ครับ
จ่ายค่ารถด้วย
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าของรถที่ที่น่าจะผ่อนค่างวดให้หรือเปล่า
จริงๆนะ
<laughs> เออครับ
นอกจากกล่าวชื่นชมยังไม่พอนะท่านผบตรอรุณแสงสิงแก้วนะ
ครับ ครับ
ผมว่านะน่าจะมอบรางวัลรางวัลสักนิดนึง
มี
ชื่นชมอย่างเดียวไม่พอนะ
มี
นะวงการตำรวจชื่นชมอย่างเดียวไม่ได้
นะผู้จะ ครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดดาบเขาเป็นดาบมานานแล้วนะเป็นร้อยตำรวจตรีก็น่าจะดีนะผมว่านะ
เออ ครับ ผู้บัญชาการ
อ๋อ
ผู้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีคนใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์นี่น่าจะเกษียณแล้วก็ยังไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวจะตรวจสอบไปนะครับว่ามีรางวัลรางวัลนอกจากการการการกล่าวชมเชยหรือเปล่านะครับเอาวันนี้เป็นข่าวดีๆนะครับแต่ว่าข่าวที่ไม่ดีกันบ้างรปภนะครับ
ครับ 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 อืม
ไปเข้าไปพยายามจะชิงทรัพย์ ลูกบ้านของตัวเองที่เข้าไปดูแลอยู่นะฮะ
ครับ
วันนี้คุณวัชราตาคำผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ไปลงไปลงไปในพื้นที่ตรวจสอบความคืบหน้าว่าไปแค่ไหนอย่างไรแล้วติดตามรายงานกับคุณวัชราตาคำครับ
นางสาวรัตนพรสุขบันเทิงวัย สามสิบแปด ปี นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลจังหวัดสมุทรปราการ หลังถูกนายไพรัตน์วิเศษฤทธิ์พนักงานรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านใช้มีดปอกผลไม้จี้ชิงทรัพย์เป็นโทรศัพท์มือถือสองเครื่องกระเป๋าเงินภายในมีบัตร เอ ที เอ็ม และบัตรเครดิตรถยนต์ของผู้เสียหายที่คนร้ายใช้หลบหนีภายหลังเจ้าหน้าที่ตามกลับคืนมาได้โดยคนร้ายนำไปจอดทิ้งไว้ภายในซอยพุทธศรีพื้นที่ตำบลแพร่กษาซึ่งห่างจากบ้านพักของคนร้ายประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ก็ต่อสู้กันอ่ะน้องก็จะหนีไงมันก็เลยกระชากแล้วก็เอามือไขว้หลังก็ล็อกกุญแจมือเลย
อืมกุญแจมือที่เป็นของรปภติดตัวอยู่อ๋อ
ใช่ค่ะเขาเอามาเขาก็ล็อกเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ลากแขนน้องเราขึ้นไปบนชั้น
ครับ
ก็เอาหัวกระแทกก่อนแล้วกระแทกบันไดก่อนแล้วก็ลากขึ้นไปต่อ
อืม อืม
หลังจากนั้นก็บังคับว่าให้ค้นเงินมึงอยู่ตรงไหนเอามาให้กู
อืม
น้องก็บอกไม่มีบ้านก็ยังต้องส่งรถก็ยังต้องผ่อน
อืม
นั่นแหละทีนี้เสร็จแล้วก็เลย ถ้ามึงบอกกูถึงรหัส เอ ที เอ็ม กูจะไม่ฆ่ามึงเพราะว่าเพื่อนกูมันรอกดอยู่แล้วแต่ถ้ามึงหลอกกูกูจะแทงมึงตอนนี้แหละ
อืม อืม
น้องก็เลยต้องบอกความจริง
อืม
พอบอกเสร็จมันก็ บีบคอเลย
อืม
บีบคอก็น้องรู้น้องก็บอกว่าเออหมดสติไปครั้งแรก
อืม
ครั้งที่สองก็ลืมตาเห็นมันกำลังค้นของมันหันมาเห็นพอดีว่าเราฟื้น
ครับ
มันก็เลยบีบซ้ำอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นก็ไม่รู้เรื่องเลย
ทีมข่าวเดินทางไปโรงพยาบาลที่ผู้เสียหายนอนรักษาตัวพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการเพื่อสอบถามถึงอาการพบว่าผู้เสียหายถูกนายไพรัตน์ทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะคิ้วแตกลำคอใบหน้าเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำกามร้าวเพราะถูกคนร้ายจับหัวกระแทกพื้นซึ่งหมอต้องใช้เหล็กยึดติดกับฟันถือว่าอาการตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับแต่ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
รู้สึกว่าจะสุขภาพจิตใจดีขึ้นเพราะว่ามีเพื่อนมาเยี่ยมกำลังใจดีขึ้นจ้ะ
อืม อืม
แล้วก็อาการบวมช้ำก็รู้สึกว่าทุเลาลงค่ะ
อืมคุยตามปกติไหมครับ
ตอนนี้ก็คือคุยไม่ได้ตั้งแต่ตอนสองทุ่มแล้วคือ
อืม
หมอเอาเอาเหล็กมาดามกันไว้แล้ว
อืมแต่ว่าเวลาเราคุยอะไรรู้เรื่องทุกอย่าง
รู้เรื่องค่ะเขาจะเขียนเราจะให้เขาเขียน
อืม
สติอะไรยังครบถ้วนสมบูรณ์
อืม นภาพรแก้วมาพี่สาวผู้เสียหายบอกว่าหากผู้เสียหายอาการดีขึ้นมากกว่านี้และแพทย์อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลจะนำตัวไปพักที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจส่วนด้านคดีความขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เร่งรัดติดตามสอบปากคำพนักงานรักษาความปลอดภัยที่เคยทำงานร่วมกับนายไพรัตน์เพิ่มเติม
สืบสวนก็คงจะต้องติดต่อกับทางบริษัทรอพอนะฮะที่เขาเป็น บริษัทแม่ นะครับที่รับนายพรัตน์เนี่ยวิเศษฤทธิ์เข้ามาทำงาน นะครับ ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามฮะก็คงช่วยกันทุกฝ่ายนะครับก็คงน่าจะได้ตัวภายในเร็ววันนี้นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ละทิ้งแล้วก็ไม่ได้ปล่อยวางอะไรนะก็หลักฐานก็คงชัดเจนนะฮะเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาจำหน้าได้ นะครับแล้วก็ พยานวัตถุอะไรต่างๆทางเจ้าที่พอถก็ได้เก็บรวบรวมไว้นะฮะ
ก็ตอนเขาเข้ามาสมัครนี่ รู้ว่าเขาสมัครทางวงเวียนใหญ่คราวนี้ก็ทางผู้จัดการเราก็ ให้คนดูทางนู้นอยู่แล้วก็เขาจะติดตามอยู่ด้วย
หลังจากมีพยานหลักฐานแน่ชัดว่านายไพรัตน์เป็นผู้ก่อเหตุเจ้าหน้าที่จึงได้ขอหมายศาลจังหวัดสมุทรปราการติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายขณะเดียวกันตรวจสอบประวัติย้อนหลังพบว่านายไพรัตน์เคยมีหมายจับคดีลักทรัพย์สภ.เมืองจันทบุรีและข้อหามียาเสพติดในครอบครองถูกจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปีหกเดือน ขวัญชัยสุดโตถ่ายภาพวัชราตาคำรายงาน
ขนาดเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านนะครับประจำหมู่บ้านดังเลยคุณจิรเดชแต่ว่าต่อไปนี้บริษัทที่รับเรื่องของการรักษาความปลอดภัยคงจะต้องมีการคัดกรองให้มากขึ้น
ครับ ครับ
โดยเฉพาะคนที่จะมาเป็นรปภ
ครับ อืม
เป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวคุณจิรเดชคือด้านบนอาจจะเป็นที่นอน
ครับ
แต่ว่าบริเวณชั้นล่างเปิดเป็น
อืม ร้านกาแฟ
ร้านร้านร้านขายกาแฟประจำหมู่บ้านโอ้ยเข้าไปลักษณะแบบนี้โอ้ยตายตาย
ครับ อืม อา อย่างงี้นะ ถ้าเกิดว่า
นี่เกิดขึ้นได้นะฮะ
อ่า อยู่คนเดียวเนี่ย
ครับ
ผู้หญิงนะครับ
อืม
แล้วโสดนะอยู่คนเดียว
ครับ
จ้างเรา สอง คนไปเฝ้าบ้านให้ก็ได้
โอ้ไปไปอ่ะ
<chuckles> เป็นรปภ.
<laughs> อย่างนั้นนะ
ช่วงกลางคืนไง
อ๋อกลางคืนใช่ไหมฮะ
เออ เพราะเราเข้าเวรกลางคืนกันไม่ได้เสิร์ฟ <chuckles>
รายได้เสริมเหรอเป็นรายได้เสริมข่าวที่ออฟฟิศกระตกกันไปนะครับ
ดีไหมปลอดภัยรับรองปลอดภัยร ร้อยเปอร์เซ็นต์อา
เมื่อสักครู่นี้จะเรียกว่าเป็นรปภที่จ้องพยายามจะเชิงชิงทรัพย์นะครับแต่ว่าข่าวต่อไปฮะท่านผู้ชมใครที่เป็นที่มีทรัพย์สินแล้วพกเอาเอาไว้ในรถเนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยหลายพื้นที่นะครับผู้กำกับ
ครับ ครับ
ในกองบัญชากองบังคับการตำรวจนครบาลสามฝากเตือนมานะฮะ